รวยรวยค่ะรวยรวยค่ะ
เอามาบังดู
รวยดูรวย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 
เอามาบังดูเอากล้องมาพี่เอากล้องมาพี่มาทั้งพี่เบิด
รวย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 
ถือกล้องใหม่ปูนาน้ำแดงมาทั้งพี่นะเสียพวกนี้นี่ต้นหนาพ่อเขานี่ จองลงมาบังดู
ดูว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ
เพราะว่าอยู่ใกล้ลอตเตอรี่นะเสียใส่เศร้าก่อนนะ เสียใส่เศร้าก่อนนะ
ดูว่าจะเป็นตัวไหนนะคะ โอ้รวยรวยปังปังสามตัวนะคะ
อย่าฟังอย่าฟัง เอามาดิ
รวยรวยปังปังนะคะ
เอามานะครับเลขล่าง2ตัว 29เลขบน719พี่น้อง719
โอ้
เฮงเฮงหมานหมานแล้วเราเมื่อพี่น้อง 29กับ 719 2919นะพี่น้องเด้อ
ถูกใจน้องแพนนะคะ 719 29 2919นะคะ
เอาเฮงเฮงมันมันไปพร้อมกันพี่น้อง
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ช่องปูนาคเห็นไหม โอเคเอาใครก็ได้ถ่ายรูปภาพนิ่งให้ปูด้วย